แป๊บนึงเดี๋ยวลิ
ฮัลโหล สวัสดีครับผมคือนายไซโคเกมเมอร์ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม
ฟไปกด
<laughs> อยู่กับผมในเกม Killing floor นะครับ มาเล่นกันในเซิร์ฟออนไลน์ Multiplayer นะครับ ก็มีนายสควายเกมเมอร์มาร่วมคุยกับเราด้วย ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีไอ้เคีย noob คนนี้ครับ แม่งแฮกเบิร์กแน่นอน แม่งเล่นเฮี้ยมากครับ ลุมเตะมันหรือเปล่ากาย
เอาอีกมึงเตะมึงเปิดแล้วกูตาม
คิดวอตติ้ง
ยิงเหี้ยอะไรวะยิงได้กากมาก อยู่มาเดี๋ยวกูยิงเองนะเป็นไงนัดแรกหัวแตกเออนัดสองหัวแตก
ลุม ลุมเตะครับเขาหาแม่งกาก
แป๊บนึงกูลาย
ไม่มีอะไรมากครับเพราะแม่งเล่นกากสิเฮี้ยเฮี้ยครับเตะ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  <laughs> ไปเลย เย้
เอาโปยิงยิงกำแพงยิงใส่กำแพงเล็งแล้วยิงใส่กำแพง
มึงจะเอากระสุนด้วยป่ะ
ตัดโปยิงใส่กำแพงกูจะเอากระสุน
อืม
ยิงยิงเจ็บ
เล่นกันเฮี้ยมากครับ
ยิงยิงไปเดี๋ยวสองนัดยิงให้หมดยิงยิงนิ่งเดี๋ยวกู cover ให้
เนี่ย
cover มึง ยิงไปยิงไป
เล่นเฮี้ยอะไรเนี่ย นะ
อะไรจะอ้วกก็
แม่งเล่นยังกะอันนี้เป็นแบบ beginner นะ ที่จริงแล้วแม่งเป็นระดับฮา
กูชาโด
Suicidal โว
ไอ้ยังก็คิดเป็นหายไปไหนนัดนึงวะ
้ย
หายไปไหนนัดนึงอะ ช่างแม่ง มันต้องไม่หยุดสองนัดดิวะ เดินไปไหนเดินไปไหนเดินไปไหน
เล่นโคตรชิว
แล้วก็ต้องกวาด
โอ้แม่งมีคนเล่น support ไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวหน้าเล่นสไปบ็อกได้ป่ะเออโอเค
เอาเนี่ย ไป แม่งบังกูหมดเลยแม่งบังกูหมดเลย ยิงยิงยิงกันไป เอ้ยโดนนำนี่ว่านี่มันแต่ปั๊มปั๊มกระสุน
ชอบอยู่ตรงนี้จำได้
ได้หรอกตาหน้าต้องตาหน้าต้องชนะเว้ยตาหน้าเราต้องที่หนึ่ง เราต้องเอาอันดับ อันดับสามอันดับแรกมาของ ก็คือเดินหลงช็อปเยี่ยม
<laughs> ไม่มีคนมีคนหลงเยอะไอ้คนเล่น
อ่ะ
ไม่ค่อยเล่นแบบแบบนี้อ่ะ
กูละหนึ่ง โอ้ยกูประจำ ไม่ใครเริ่มมาเต็มคิวโอเคได้ตังค์ด้วยเย่ ไม่มีไม่ต้องเสียตังค์ถึงสามร้อยในการซื้อกระสุนเลยวะ เสียร้อยเดียว
support สองคนแม่งเยอะไปนะ
โอ้ยเกมเด็ดตก ออก
เฮ้ยประตูตรงนั้นอย่าออกกายเลยอย่าออก
ออกน้อยๆเอามาดองไว้ไอสัตว์แล้วไม่ออกขังกูไอ้เหี้ย อย่ามายุ่งกับกู นี่กูทำอะไรจิ้มแม่งจิ้มแม่งอ้ออ้อ เอาอยู่ไปกูจิ้มแม่งทีแล้วกู กูหมั่นไส้มึงไง
ประตูตรงนั้นอย่าออกครับเดี๋ยวมันไปโผล่ประตูหลัง
กูจิ้มแม่ง โคตรตัดใจกูหมั่นไส้มันมันตีนกู ตรงนี้เอาไว้เท่าไหร่วะโอ้ยออกไปเยอะไปเปล่าวะไม่ถอย
โอ้
จ้ะ
ไอ้เชี่ยนี่มันก็ออกโอ้ย ไอ้ควาย
กูช่วยมึงเพื่อน โอ้แข่งไว้ที่แข่งไว้ที่แข่งไว้โอเคออกมา
กูด่าตรงๆเลยครับ
ที่แข่งไว้นะเพื่อน
โอ้ยเหี้ย
โล่ง
ฮัก ฮัก
ทีนี้ก็จะปิดประตูอยู่นั่นแหละกูไม่ให้ปิดกูไม่ให้ออก แต่โดนแย่งหมดเลยเพื่อน ยืนขวางประตูเลย
ไม่โผล่มาหลังอีก
เด็กมา ขวาง ยิงด้วยเก้ามมไปไงหัวแตกด้วยรออ่ะ ยังรอครับ สามสองสิบเอ็ดสิบ ปัดโลด้า ปุ้ง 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 มีกระเด็นขึ้นมาติดข้างบนตัวนึงว่ะ อะไรครับ
เหี้ยแม่งโดนแย่งหมดเลย
ใช่ดูดิ
ซัพพอร์ต
ล็อกโล ล็อกโลอ่ะ แม่งเล่น support กันเยอะยังแม่งเอาใช้การกวาดโป่ง หลับ
เกียร์ซัพพอร์ต
แบบนี้มันทางเล็กไงปุ้งหาย หายทั้งแถว เฮ้ยโดนหลบอย่างพระเอก อะไรจะทำอะไรไม่ให้ดอก ยิงแม่งเลย หลังลงอ่ะ เฮ้ยฮัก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 อืม ร้อย เรียบร้อย ต้องตามมากระสุนกูอีก แล้วกูไม่เอากูไม่เอาไม่เอากระสุนกระสุนเนี่ย เอาคอสโบยิงก่อนเดี๋ยวตายเรียบร้อยตาย
เอาไอ้เหี้ย
ไม่น่าเข้ามาเอากระสุนเลยกูพลาดแล้ว
เหี้ยแม่งคนแม่งโดไปแล้ว
ช่างแม่ง
คอสเบลเอาคืนเอาคืนเพื่อนด้วยนะครับ
ไอ้เหี้ยกระสุนแม่งเยอะด้วย เอาคอสโบกูคืนมา
แม่งโยนทิ้งแล้ว
ไหนวะอยู่ตรงไหน ไหนวะคอสโบกูอยู่ไหน
อยู่กับไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
เอาแล้วบอกโยนทิ้ง
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อยู่มันโยนทิ้งแล้วมันก็หายไปไหนไม่รู้
ไอสัตว์แม่งโยนตรงตอนเปลี่ยนอะดิ ตบแม่งยังมีสิบสองนัดเสียตังค์ซื้ออีก ตังค์อยู่ร้อยกว่า
มันอยู่กับอยู่กับมันมั้ง
มันจะปิดทำมะเขือเลยวะ
กวนตีนชิบหาย เฮียเนี่ย
ถ้ามึงจะเล่นอย่างนี้นะ
กูอินซูแม่งเลย
คนไหนสัตว์ โมมนเนี่ยนะ
ไม่ใช่ใครไม่รู้อะ จำไม่ได้
ออกแม่ง แม่งออกเพื่อนกูก่อนนะ มึงออกเพื่อนกูก่อนนะ
มึงก็ออกกูด้วยไอ้เหี้ย เอาเหี้ยกูโดนออก
กูช่วยแบบ เพราะว่าว่าออกด้วยออก
เอ้ย
อีกด้วย เฮ้ยมึงจะออกทำมะเขือเลยวะมึงเล่นเป็นปะเนี่ยโอ
เอาเหี้ยกูตกใจโผล่มาจากไหน
้
ไว้อะไร จังไรจริง อี
ทาง
นี่
ทางประตู
เออกูไม่ใช่ support นี่หว่าเป็น กูเป็นไฟบัคกูลืม
เฮ้ยแต่เล่นทางไหนวะ
อ๋อ กูงงตัวเอง
เรามองไม่เห็นอ่ะ
เออ
ไอ้ที่นี่
นี่
สั่งเลย แม่งออกอย่างไวแต่ support เวลหก
แม่ง เรื่องหกก็อย่างเงี้ย แม่งก็แย่งคิวกูหมดไป support ที่
เฮ้ยหมอมันฉลาดหรือโง่เนี่ย
ทำไม
แม่งเอามีดไปฟันฮาร์ดครับ
หมอเทพครับ
แย่งกูเข้าไป แย่งกูเข้าไปแย่งกูเข้าไป
หมอแม่งเทพ
ตายตายเหี้ยตาย
เอาเอามีดไปฟันหักไงมัน
เอามันเอาไปฟันฮักแล้วมันก็ควักปืนมายิงเลยครับ
<laughs>
เฮ้ยแต่มันก็มีดฟันนะเว้ย
แม่งเจ๋ง มันนึกว่าเป็นเป็น berserker
นึกว่ามันนึกว่ามันเล่นอาชีพเก่า
กูคือ berserk เผาแม่ง เผา
อู้เขาเลิกโคตรเกลียด
กูเผา
อืม ตายยิง โคตรมีประโยชน์ โอ้
ไอ้เหี้ยแม่งแซงกูแล้วโอ้ อนาถจริง อย่าให้กูเล่นเป็น berserk นะ เดี๋ยวมึงรู้เลย
อย่าให้แหลกนะ
กายมึงไปไปทำเหี้ยอะไรตรงนั้นเนี่ย
กูล็อกไอ้สัสกูจะมาเอาฮัก
มึงตายแน่มึงตายแน่
เอา กูไม่ยอมตายหรอก เฮ้ยเชื่อกูจะตายแล้ว กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
หมอไงสัตว์ เผา ไอ้เหี้ย มาเยอะอย่างงี้แม่งเสร็จกูอ่ะ กูเผา
ได้
เผาไม่ลืมหูลืมตา
เขากันมันเลย
ไม่ลืมหูลืมตีน
เขากันมันเลยนะ กูเก็บเอง เขาเล่นมาตัวเดียวที่กูไม่สามารถ headshot ได้ทุกครั้ง
ใครเฮดเฮดช็อตได้ทุกครั้งแม่งถือว่าเยี่ยมยอดกระเทียมดอง
แม่งว่าถ้างั้นมึงจะมึงไม่ตายหรอกเนี่ยถ้ามันจะเทพขนาดนั้นนะ
ห่วยมันไส้ไก่รีบรีบมาเร็ว รีบเข้ามา
ไอ้สัสมึงก็ยืนขวางกูอะ
เอาเฮียแม่งโหแกล้งไม่ได้เลยไอ้เฮียนี่มันไส้
ฟันกูหาพ่อ กูเกลียดมึง ขวางอะไรประโยชน์ ไอ้ควาย ไอ้สัตว์ซื้อแม็กน้ำแม่งมาประชด ซื้อประชดชีวิต
ซื้อรีโลเวอร์แล้ว
ซื้อแม็กนัมประชดชีวิตแล้วโอ้โห
ไอ้เหี้ยกายเงินหมด
ได้แล้ว
อันนี้สมันนี่ ไม่เป็นไรกูไม่เอาก็ได้ แต่ง
เอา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  มาเดียว ไอ้เหี้ยแม่งยืนข้างหลังหมดเลย
กูเป็น support อย่างนี้กูสบายแล้วอยู่อยู่แนวหน้า
ถอยกูถอย
โอ้โห
มาทะเลนมา
ไม่ใช่ไง มี demo ด้วยไง
หาย
มันแย่งคิวกูหมดโอ้กำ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  ไม่รุ่งไม่เจริญไม่เจริญนะโอ้ย ไอ้เหี้ยบอสเออ
ถอยกูหน่อยกูเล่นไลน์อยู่เดี๋ยวก่อนกูเล่นไลน์อยู่อ๋อเล่นไลน์อยู่กูเล่นไลน์อยู่กูเล่นไลน์อยู่
ไซเลน
เล่นไลน์อยู่ กูเล่นไลน์อยู่ กูเล่นไลน์อยู่
เอา
แต่กูบวกอะ
เออ
ไป
เด็กมัน medic อะเยอะมาก medic แม่งของโลกอ้าเฮ้ย
อะไร อะไร อู้เล่นเดโมไม่ยิงของเขาเลยแหลกเลยแต่ชาหน้า ถอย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 
ใครมาเป็น spectator ให้ผมดีวะ
ถอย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 
เน้อตาย กูไม่ได้คิวเลยโอ้โห
เล่น เล่นแม็กนัมไม่เป็น
มากับ support เหมือน support มันเป็นตัวดูดคิวกู
อัดแย่งกูทุกคน
เอ อ หนักมากโอ้
เหี้ยแทบไม่ได้คิว ปืนพวกมึงก็ปืนวงกว้างของกู ของกูมันปืนโฟก
เอาแม่ง
เจ็บดิเดโมเดโมแม่งเก็บหมดเลย กะมึงกะตังเหรอ มึงไม่เล่นคนเดียวไปเลยล่ะ
แม่งตัวดูดคิวไง
มึงเราภาคสองมาก่อน
เยอะ ตาย
กาจะลาดเกิดไม่ทัน
เฮ้อ โอ้โหเยอะเลย
เขาเลอร์เขาเลอร์
อัดยิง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 อัดไม่อัดมันไม่ไหว
กูกูมองไม่เห็นกูยิงมั่ว
กูยิงมั่ว
แม่งยิงสักฟันโค้งเลยอืมอะไร โอ้
กระสุนหมดกระสุน
ย frame rate ตก
หมดนี่ไงหมดแล้ว
เฮ้ยแม่งเปิดไฟที่ frame rate ตก
ไปช็อปแล้ว
นี่แม่งมีคนเปิดไฟครับ frame rate ตก กูวิ่งตามมึงดีกว่ากูไม่รู้
เย้ที่สองได้ไงวะ
ไอ้สัสไอ้สัส กูไม่ใช่ demo อ่ะโอ้โหแล้วปืนกูแม่งเป็นวิธีตรงอย่างเดียวอ่ะกูแบบไม่ได้บึ้ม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 แบบมันอ่ะ โถ่เอ้ย
เดี๋ยวกูเป็น demo ให้ดู เดี๋ยวพวกเดี๋ยวพวกนั้นจะร้อง
ไม่ เอ็ม เคมาปืนคู่ชีวิต
แต่ตอนนี้กูเงินเงินหมดไง ตอนนี้กูช็อต
กูไม่ช็อตมาก
ซื้อเกาะไว้ดีกว่า
กูซื้ออยู่แล้ว
รีแพร์ โอเค
Fucking up
ได้ครึ่งหนึ่งกูยังดี อย่าบอกนะว่ากูเดินไปแล้วแม่งเอาประตูใส่กูอีก โอ้ไม่ลดไม่ออกเว้ย ตอนนี้เราอยู่กันอย่างสามัคคีสุขครับ
โคตรสามัคคีเลย
โอ้ยเฮียใส่เลนว้าย
อู้
เผา
โอ้โหมาถึงก็โดนเลยเว้ย จะมีโอกาสได้กูได้คิวไหมเนี่ย ยังไง ขวางเข้าไปไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
โอ้ย
มั่วอยู่มั่ว
ฮักฮักฮักฟักยูฮัก มึงดูอาเช็ดกูดิกระจายอ่ะ
นี่กูเกลียดเดโม
มันสูตรที่อะไร
ขอตัวตายแป๊บ
โอ้โหแม่ง ฟันทีก่อรถเป็นสิบอ่ะ โอ้เผาเผาเผา โอ้ชิต
อืม
ต้องแซงไอ้เฮียนั่นให้ได้
อืมใครเล่นผ่านหน้ากู
มันเป็นการยากที่แซงมัน
แค่ พัก เฮ้ยทำไมคอร์สโบกับแม็กกระสุนกูหมดแล้ว ของกูลืมซื้อ
เฮีย แต่ถ้าถ้าเรื่อง assist เนี่ยกูไปที่หนึ่ง
เรื่องคิวและ assist นี่กูไม่ได้เรื่องเลย กูคงต้องวิ่งบวกแล้วล่ะ ตัดแจ้งกูกันเข้าไป
โอ้โหเสียงหมด เผาจนเพลิน
ขอคิวหน่อยได้ไหม ทีโมแม่งเก็บหมดเลยว่ะ
กูกับเดโมเก็บหมด <laughs> ถ้าถ้ามันได้แคมป์อย่างนี้กูกูถนัด
เลยไอ้เหี้ย
ยิงกันมัน เย
ว่ะผมเห็น้
โอ้
ต้อง เอ็ม เค แล้วใช่ไหม
ระเบิดไปได้
มันน้อยอยู่
อืม เหี้ยไปโดนใครเลย ไปช็อปไปช็อปไปช็อป
ไอ้ท็อปที่อะไรกูฆ่าแม่งแน่กำลังไป เนี่ยลองบวย อืม คิวได้เยี่ยมากกูเกลียดเดโมไอ้สัส มาวัดกันตัวตัวดีกว่าใครแม่นกว่า ไอ้สัตว์จนจนเหี้ย ที่มีตังค์ป่ะ
อืม
มีตังค์วะ
อ่าเงินไป
ไม่มีไม่มีตังค์จะซื้อปืนแล้ว
ขนาด
ยังขาดยี่สิบสี่บาทซื้อกระสุน hand cannon อีกสี่ร้อยซื้อกระสุน crossbow โอ้ย มีปัญญาไปซื้อไงวะ อ่าเอ้ย
ข้าคือไฟบ้า
เกลียดมัน
การเผาคืองานของข้า เอ้ยเวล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  ไปละ โอ้โหมาเยอะเลย
หน่อย ไอ้สัตว์แม่ง
หลังมึงอะไกล
อืมแม่งมีบังเกอร์มาของตัวเอง กิโล มือเก้ามมฆ่าแม่งตัดยาม อืมอุตส่าห์ยิงหัว
กายดูข้างข้างๆมันด้วยนะไอ้สเก็กมาว่ะกาย
อู้ ไอ้เหี้ยลืมซื้อกระสุน ลืมไปว่าไม่
อือ
แคนนอนคุณมีประโยชน์ไหมครับ นี่แหละประโยชน์ของแคนนอนนะ อืมสองลูก ขึ้น ขึ้น
เออ โอ้ยเหี้ยมันไม่มีใครยิงช่วยกูเลย
กูยิง
โอ้โห
ยิงกูหมด ปล่อยปล่อยไปปล่อย
ไอ้เหี้ยแม่งทำไมแม่งยิงมาหากูคนเดียววะ
กูว่าเมนวันกูไม่ใช่สเก็ก
เผาแม่ง
ยิงเองก็ได้ยิงเองก็ได้แล้วก็โดนล้าจนได้ ยิงตั้งแม็กหนึ่งตัดล้ากูทุกคน ไปเกลียดพวกมึง เอาเข้าไป
โอ้ยเหี้ยกูตาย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 ไม่ดูเลือดตัวเองเลยไปไปบุกเนี่ยโอ้ยกูกูกลับกูกลับกูกลับ ไม่บุกแล้วตอนนี้ไม่บุกแล้วโอ้ย แจ้งเมดิก
ไอ้สัตว์มาเค้กมา โอ้ยไอ้สาวแห่งคนนั้นจริงๆเยอะ
เหี้ยสเก็ตมาสองตัวเลยโอ้กูหนี
แม่งหากูแม่งหากูแม่งหากู ไม่ดิไม่ดิ
ไปเว็บหน้าสเก็ตไม่จะรอดปะเนี่ย
ให้กูมีตังค์ซื้อกระสุนแล้วจะรอดด้วย
โอ้กูหนีก่อน
ไอ้เจ๊ชายซุปเปอร์ข้างหลังกูไม่ได้ยิงนะฟึกฟึกฟึก โดนสักนัด เอ็กไว้
เย้กูลาด เฮ้ยแป๊บเดียวจบเลยเว้ย เออไปไปไป
ไอ้ แม่งยิงบุ้ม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  ไม่จบก็เฮียแล้ว
มันคือการแคมป์ที่ดีเว้ย
แต่ใครแม่งยิงปืนไหนไหนใครยิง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 กูจะเบาตามไปเก็บกระสุน ตามไปเก็บกระสุน กูซื้อคอสโบไว้ สักจำนวนหนึ่ง
แม่งไม่คุ้มเงินกูเลยวะ
อืมบริษัทตัง
อ้าวฉันฉันซื้อกันซื้อไม่ได้
คอสโบมีเจ็ดนัดใช้แบบบรรจง
ไอ้ซาด
ผมไม่มีตังค์ละ
ขายทิ้งแม่งหมดเลยเออ ง่าย
ไอสัตว์แม่งงกชิบหาย โอ้โหเดินผ่านกูไปอย่างไม่ใจดี ไอสัตว์ให้กูมาสี่บาท คือเหี้ยอะไรได้วะ ครับ
กูมีปืนปืนเดียววะเนี่ยตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยสเก็กมาว่ะ
เรื่องของมึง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 
หลังมึงอ่ะเหี้ย
เฟดพาวเฟดพาวอีบ๊ายบาย
อืมยิงแม่ง
ไอ้ทัดกูสะใจ
เอ อโอ้โหเหี้ย
สู้ไปเลย
ครั้งเดียวเกาะเกาะกูไอ้เหี้ยกูแม่งลดหมดเลย
เดิน กูงอนและไอ้สัตว์
ดูดิครั้งเดียวเกาะกูแม่งลดหมดเลยอ่ะ
แม่งหมุนไม่ทันไอ้เหี้ย
สเก็ตโหดว่ะสัตว์ Suicidal
กู
เดี๋ยวกูหนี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 
สัตว์เอาเข้าไปแหลกแหลก
กูไม่ซื้อก่อนเลยสัตว์โอ้ยเฮียแม่งฟันกูอีกโอ้ย ผิดอะไร
โอ้ยมึง
เหี้ยสเก็ตใหม่แก กูไม่ยิงเลยสัตว์
เอา
มึงยิงไปเลยไกล
ไอ้เหี้ย
ไอ้
โดน โดนเช็ค
เออ
พร้อมเป็ดพร้อม ฮาร์ดไอ้สัตว์ตายดิ
ไอ้เหี้ย
ระเบิดกูก็ไม่มีด้วยฮันติ้งเลยฮันติ้งช็อตกันก็ยิง ไม่ใช่ถึงที่จะเอายิงเสร็จเท้าเออ
ยิงแม่งหมดเผาเออ
กีตามไปเอาไอ้นี่ให้หน่อยดิคอสโบ
ฮอตโบเหี้ยอะไรกู
อยู่แถวนั้นแหละอยู่ตรงแถวหัวมุม
มันจะเก็บได้ไหมเนี่ย ยุ่งไปซะโอ้โห
นู่นโอ้โหอยู่ซะไกลเลยอย่าเพิ่งไปเอาก็ได้
เออ
เอาแล้วไปขายแล้วโยนตังค์ให้หน่อย เนี่ยกู
ไอ้เหี้ยสเก็ตใหม่แกโอ้
ต้องเกลียดพวกมึงเลย แย่งกูเขียวไม่มีตังค์ซื้อคอสโบเนี่ย ตามไปเอาเลยมีสเก็ตตัวเดียวเนี่ย น้ำหนักมีพอป่ะน้ำหนักเก็บได้บอก
ไม่รู้อ่ะมันมันต้องใช้เท่าไหร่วะ
ไม่ไม่มีใครกล้าวิ่งไปเอาปืนกูอะ
ใครแม่งจะไปเอาไอสัตว์แม่งอยู่ซะโอ้
อันตราย
คนอื่นแม่งอยู่หลังหลังหลังกันมึงเสือกขึ้นอยู่ข้างหน้ากันโอ้ยไอ้เหี้ยไซเรนมันก็โอ้ย
แม่งยิงกันไม่ดูทางไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยข้างหน้าโล่งแล้วทีข้างหน้าโล่งข้างหน้าโล่งอ้าวข้างหน้าโล่งข้างหน้าโล่งไม่โล่งแล้ว
โอ้โหโล่ง
อีโล่ง
โล่งโคตร
โคตรโล่ง อัดแม่ง
เออ
หลับไปหนึ่ง อุ้ยไปเล่นไปเล่นไปเล่น
Sorry
ยิงดิ
เล่นนานนะ เดี๋ยวเขาเลิก
ไอ้เหี้ย
สองคนแล้วความหวังของมนุษยชาติ
เหรอ
ว่ามันน่าจะเหลือคนเดียว
เออ
ยูยูยู
เหลือคนเดียวเหี้ยอะไร
หมอหมอหมอ
เมดิกฮิวหน่อย
ไอสัตว์หมอแม่งค่อยมีประโยชน์เลย
เออ
หมอก็มีประโยชน์เลย